เรื่อง DVT หรือว่า Deep Venous Thrombosis นะคะ ก็คือภาวะลิ่มเลือด อุดตันในหลอดเลือดดำเนาะ ทีนี้พอมันอุดตันอ่ะ มันก็จะทำให้เลือดกลับสู่หัวใจไม่ได้ อันตรายที่สุดของ คนไข้ DVT ก็คือท้ายที่สุดคนไข้จะไปจบด้วย PE หรือ Pulmonary Edema นะคะ ก็สำหรับเรื่อง DVT อ่ะ เราอ่ะจะต้อง เวลาเราทำข้อสอบอะค่ะ เราจะต้องนำไป สามารถแยกให้ได้ แยกให้ออกระหว่าง DVT หรือ PAD เนาะอ่ะ มาดูกันว่า DVT มีอาการอะไรบ้าง สำหรับอาการของ DVT ให้ท่องไว้เลยว่า ปวดบวมแดงร้อนนะคะ มีแค่นี้เลย ปวดบวมแดงร้อน ปวดปวดตรงไหน ปวดมันจะปวดบริเวณ local เป็นlocalized pain นะคะ ก็คือจะปวดบริเวณ calf pain หรือบริเวณน่อง ปวดแบบไหนแบบ dull นะคะ D dull D dull เหมือนกันเนาะ โอเค หลังจากนั้นอะไรอีก ปวดบวม บวมก็ edema แดงก็ erythema นะคะ หรือว่าเป็น reddish brown ankle discolor เนาะ ก็คือลักษณะบริเวณตรงเท้ามันจะช้ำๆ สีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ แล้วก็ร้อนก็คือ warm นะคะ โอเค ก็คือเคสของ DVT อ่ะ มีอาการ 4 อย่างหลักๆ ปวดบวม แดงร้อน ปวดแบบ dull pain นะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ตัว risk factor มีอะไรบ้าง ก็ คนไข้ที่จะสามารถเกิดเป็น DVT ได้ความเสี่ยงก็ อายุนะคะ อายุมากกว่าหรือเท่ากับ 65 หรือว่ากลุ่มคนที่ติดเตียงหรือว่าไม่ค่อยขยับตัว immobility เนาะ หรือว่า คนไข้อ้วนเนาะ obesity แล้วก็ที่สำคัญเลยตรงนี้ชอบออกข้อสอบก็คือ oral contraceptive นะคะ อีกอันนึงตัวนี้จะไปออกในเรื่องของ muscle ของผู้ใหญ่นะคะ ก็ fracture hip เนาะ กระดูกตรง hip มันหักนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือคนไข้ที่ on PICC line เนาะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ DVT เราจะให้คำแนะนำอะไรกับคนไข้ และอะไรที่เป็นข้อห้ามที่ห้ามทำในเคส DVT นะคะ เคส DVT ถ้าปวดห้ามไปนวดบริเวณที่ปวดเด็ดขาด เพราะว่า ลิ่มเลือดที่มันอุดตันอาจจะหลุดลอยไปอุดที่ปอดสุดท้ายคนไข้ก็จะกลายไปเป็น PE ได้นะคะคำแนะนำอื่นๆ ถ้ามันเป็น SATA ให้เราเลือกเนาะว่าถ้าเราเจอเคส DVT คำแนะนำใดต่อไปนี้ที่จะแนะนำให้คนไข้เลือกทั้งหมดที่ถูกต้องอ่ะ DVT นะคะ trick เราจำมาจาก Simple Nurse นะคะ ก็คือ D ตัว V เนี่ยมันชี้ขึ้นก็แสดงว่าคำแนะนำคือต้องยก ให้คนไข้ยกขาขึ้นสูงหรือว่า elevate leg เนาะเพื่อ promote ให้ venous มัน return นะคะ เพราะว่าเคสนี้พอเลือดมันไปอุดอะส่วนปลายนะคะ มันก็จะทำให้กลับคืนสู่หัวใจไม่ได้ การยกขามันก็จะช่วยให้การไหลเวียนของเลือดกลับสู่หัวใจได้ดีมากขึ้นสำคัญเลยอันนี้ชอบออกข้อสอบก็คือไม่ให้นั่งขาไขว่ห้างหรือ cross leg นะคะ การออกกำลังกายที่ดีที่สุดก็พวกเดินเนาะ walking แล้วก็ swimming ว่ายน้ำนะคะ แนะนำให้คนไข้จะบอกว่าข้อสอบ NCLEX อะ ถ้าเจอดื่มน้ำเยอะๆใน ให้เลือกเลย แต่ว่าไม่ใช่ในเคสที่เป็น heart fail อะไรพวกนี้นะ หรือว่าคนไข้ไตอะ ดื่มน้ำเยอะๆ ยิ่งงดกาแฟ งดแอลกอฮอล์เนี่ยยิ่งถูก ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เคส DVT แนะนำให้คนไข้ใส่เป็นตัว compression หรือ stocking เพื่อ promote venous return นะคะ โอเค ทีนี้ถ้าสมมุติว่า เคส DVT เขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็น expected finding ที่พบได้ ก็คือปวดบวมแดงร้อน แต่ถ้าเมื่อไร เคสที่เป็น DVT อยู่ๆบอกว่ามีหายใจ short of breath หรือ chest pain อันนั้นคือเป็นอาการ life threatening แหละ เพราะคนไข้กำลังเข้าสู่ อาการของโรค pulmonary embolism นะคะ หรือว่า PE นั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือต้องถ้าคนไข้อยู่ๆเป็น DVT แล้วอยู่ๆมีเจ็บแน่นหน้าอก หายใจหอบเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย ให้ต้องรีบ รายงานคุณหมอทันทีนะคะ โอเค ถ้าสมมุติคนไข้เป็น PE เนี่ย การรักษามีอะไรบ้าง ก็ให้ยาเป็นกลุ่ม anticoagulant นะคะ ก็คือให้ drip เฮปารินเนาะ ทีนี้เฮปารินอะเวลาเราจะพูดอะเราจะพูดคำว่า a นำหน้าด้วยก็คือ a heparin เหตุผลก็คือเวลาที่เราเจาะเฮปเวลาที่เราให้เฮปารินนะคะ เขาก็จะถามอีกว่าเราต้องติดตามค่าแลบตัวไหนก็คือ a PTT เราก็เลยเรียกไปเลย a heparin a PTT นะคะ ทีนี้ เวลาเราให้ตัวเฮปารินนะคะ มันจะมี therapeutic range ในการรักษาเพื่อให้ยามันอยู่ในระดับที่เหมาะสมในการรักษา ถ้าให้แล้วมันได้เจาะอัด PTT แล้วมันน้อยเกินไปอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์ ส่วนถ้าให้มากไปอ่ะมันก็จะส่งผลทำให้ bleed มากขึ้นประมาณนี้นะคะ range อยู่ที่เท่าไหร่ก็ประมาณ 40-80 ประมาณนี้นะ ทีนี้ถ้ามัน bleed หรือมันมากไปเนี่ย ยา antidote ที่จะต้องให้ในเคสเฮปารินก็คือโปรตามีนนะคะ ตัว P เหมือนกันเนาะ PP เนี่ยนะเฮปาริน โปรตามีน PTT 3 ตัวนี้เกี่ยวข้องกันนะคะ ทีนี้ต่อมาอาจจะให้ไปใส่ IVC filter เนาะ ทีนี้เขาก็จะถามอีกว่าคำแนะนำใดต่อไปนี้ที่จะต้องให้คำแนะนำกับคนไข้นะคะ ก็ถ้าสมมติเคสที่ใส่ IV filter ถ้าสมมติจะจำเป็นจะต้องไปทำ MRI อ่ะ จะต้องแจ้ง HCP ก่อนนะคะ หรืออยู่ๆคนไข้มีอาการ numbness tingling swelling หรือ chest pain เนี่ย จะต้องรีบบอกคุณหมอทันที และที่สำคัญก็คือห้ามเลยห้าม clotting leg นะ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้เคส PAD PAD คืออะไร PAD ก็